สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเสียงลม แล้วก็อาจจะมีเสียงดังนะคะ เพราะว่าเขาก่อสร้างทำถนนอยู่นะคะทำถนนอยู่นะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากินไอ้นี่ค่ะเมี่ยงปลานะคะ เมี่ยงปลาสาวย่าตัดเอาแค่ครึ่งครึ่งพอเพราะว่าตัวหนึ่งคงจะกินไม่หมดนะคะอันอื่นก็ตัวอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้เป็นแบบทำเขาเรียกอะไรนะทำป่นทำอะไร อันนี้น้ำจิ้มใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่พวกถั่วพวกอะไร ก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่านะคะ สาวย่าฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ แล้วก็สาวย่าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สาวย่าเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเสียงลมนะคะขอประทานโทษขอประทานอภัยค่ะเสียงลม แล้วก็อาจจะมีเสียงก่อสร้างที่เขาจะทำถนนอย่างที่สาวย่าพูดไปนะคะ มาค่ะมากินกับสาวย่าไม่รู้ว่าจะยังไงกลัวไม่เห็นกัน ก็ไม่เป็นไรนะเนาะอ่ะมาอ่ะสาวย่าไปอย่างนี้แล้วกัน มาจ้ะมากินเมี่ยงนะจ๊ะมากินเมี่ยงกับสาวย่าจ้ะสาวย่าเพิ่งวันนี้สาวย่าเขาทำเองนะจ๊ะใส่ไข่สองใบนู้นนี่นะฮะเดี๋ยวนี้ก่อน ต้นหอมผักเออไม่ใช่ต้นผักชีนี่ค่ะมาเด้อค่ะ ขอประทานโทษขอประทานอภัยนะคะ ถ้าเกิดคำใหญ่เกินไป น้ำจิ้มได้จริงๆค่ะออกรสหวานๆนะฮะอย่างนี้ต้องได้เมี่ยงหอยแครงด้วยป่ะนี่สาวย่าใส่เนื้อปลายัง โอ้ยยังไม่ได้ใส่ มาค่ะ แรงมาก ต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็เทียมญี่ปุ่นก็ไม่ทราบได้นะคะ สาวย่าก็อยากกินให้มันสะใจกันไปเลยค่ะ ให้แบบ คำตาสวดเลยคำตาดูดเลย ที่สาวย่าเอาส่วนหัวนึ่งเพราะสาวย่าชอบแทะหัว อีกส่วนก็ อาจจะเอาไว้แบบ ป่น ใส่มะเขือ ขอประทานโทษอภัยเด้อสุเจ้า ปลาสาวย่าหมักใส่โชยุนะ คำเล็กๆก็ได้ค่ะแต่ว่า เครื่องมันไม่ถึง ขอโทษขออภัยเด้อไผ่บ่ชอบคลิปนี้ก็ได้ ระวังก้างเด้อ ส่วนท้อง เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ ถ้าเป็นน้ำจิ้มใส่ถั่วสาวย่าชอบออกรสหวาน หวานเปรี้ยว ถ้าเป็นซีฟู้ดเปรี้ยวหวาน ก้างค่ะ กินเมี่ยงปลาทีไรไม่เคยผิดหวังอะ อร่อยอะ แต่ต้นนี้แรงมากเลยฮะ คำเล็กก็กินเมี่ยงเนี่ย คำเล็กก็กินได้นะคะ แต่มันบ่สะใจอะเนาะ ก้างมันเนี่ย หัว คลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกัน ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวย่าด้วยค่ะ สาวย่าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สาวย่าด้วยค่ะ เรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เรามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ในโลกของโซเชียลนะคะ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ทุกคนคะ สู้ๆ นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับสาวย่าคลิปหน้าว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกคำติชมทุกอะไร everything jingle bell นะคะ ได้นะคะ มีอะไรพูดคุยสอบถามสาวย่าได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะจ๊ะ